สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับวันนี้คอลัมน์ดีๆที่เอามาฝากกันนะครับก็เป็นคอลัมน์ที่ชื่อว่าคิดเหนือกระแสของอาจารย์เสรีวงษ์มณฑานะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบ เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคุณผู้ฟังที่รักก็สามารถที่จะ หา หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มาอ่านได้นะคอลัมน์ที่เขียนอยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์พูดถึงเรื่องราวของการประชุมเอเปกซึ่งคนไทยเราทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าภาพแล้วก็ผ่านพ้นไปแล้วด้วยดีนะครับหัวข้อที่อาจารย์ให้ไว้คือกระท้อนยิ่งทุบยิ่งหวาน ทำไมถึงเปรียบเทียบกับกระท้อนได้ยังไงเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ อาจารย์เสรีบอกว่าเมื่อคราวที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพจากการประชุมเอเปกเนี่ย ตอนแรกๆเราก็เชื่อกันนะครับว่าคนที่ต่อต้านรัฐบาลเนี่ยเขาคงจะรู้ดีว่า รัฐบาลภายใต้การบริหารของลุงตู่รู้ดีว่าข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศภายใต้ การบริหารงานของรัฐมนตรีดอนแล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานครั้งนี้เนี่ย ต้องทำได้ดี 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 เขาเชื่อกันอย่างนั้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับเรายังมีเอกชนที่เขามีความชำนาญในเรื่องการจัดการประชุมแล้วก็การ จัดกิจกรรมพิเศษ ที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็จะสามารถรังสรรค์กิจกรรมต่างๆออกมาได้ดีแล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศไทย ซึ่งถ้าเกิดทำได้อย่างนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนครับรัฐบาลได้หน้านะครับและที่สำคัญคืออะไรครับคือลุงตู่เนี่ยก็จะได้หน้าตามไปด้วย ก็เลยมีความพยายามที่จะด้อยค่าของลุงตู่แล้วก็พยายามจะไล่ลุงตู่ให้พ้นจากตำแหน่งก่อนที่จะถึงวันจัดประชุมกันแต่ปรากฏว่า ไม่สำเร็จครับทำอะไรลุงตู่ไม่ได้ จนถึงวันนี้ซึ่งการประชุมเกิดขึ้นแล้วแต่ก็ยังไม่วายนะครับที่จะหาทางป่วนการจัดการประชุมในครั้งนี้ มีทั้งการหาเรื่องแซะต่างๆนานาแซะอย่างโง่ๆแล้วก็แซะอย่างไร้สาระนี่แหละครับแล้วก็ยังมีการจัดชุมนุมเพื่อที่จะหยุดการประชุมในครั้งนี้ด้วย มีการกล่าวหาว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ประโยชน์บ้าง หรือเป็นประโยชน์กับคนกลุ่มน้อยอย่างเจ้าสัวทั้งหลายบ้าง หรือกล่าวหาว่าลุงตู่เนี่ยไม่มีความชอบธรรมในการลงนามในประกาศหรือว่าปณิธานใดๆบ้าง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจารย์เสรีบอกว่า ไม่รู้ว่าเขาเอาเหตุผลอะไรมากล่าวว่าลุงตู่เนี่ยไม่มีความชอบธรรมที่จะลงนามใดๆร่วมกับผู้นำประเทศอื่นๆที่มาร่วมประชุม อย่าลืมสิว่าท่านเป็นผู้นำที่มาตามครรลองประชาธิปไตยนะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับที่อาจารย์เสรีตั้งเอาไว้ อาจารย์เสรีบอกว่าลุงตู่เนี่ยถ้าเปรียบไปแล้วก็เหมือนกับกระท้อนนั่นแหละครับคือยิ่งทุบก็ยิ่งหวาน สิ่งที่เกิดขึ้นมาเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือทุกครั้ง ที่มีการแซะเรื่องใดก็ตามก็มักจะมีการชี้แจงข้อเท็จจริงที่แสดงให้เห็นว่าคนแซะเนี่ย ไม่รู้จริง ไม่รู้เรื่อง ไม่มีข้อมูล หรือถ้าหากรู้จริงก็ตั้งใจจะบิดเบือนนั่นแหละครับ เพื่อที่จะด้อยค่ารัฐบาลหาเรื่องด่าลุงตู่ การแซะของพวกเขาเนี่ยมันไปกระตุ้นการทำงานของฝ่ายประชาสัมพันธ์ของภาครัฐ ที่อาจจะทำงานแล้วไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่มีการยื่นตีความการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปีของลุงตู่ไปแล้วนะครับ ในตอนนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าจำกันได้ฝ่ายที่ขับไล่ลุงตู่เนี่ยพยายามที่จะสร้างวาทกรรมขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อกดดันศาล แล้วก็หาทางให้ประชาชนเนี่ยร่วมกันขับไล่ลุงตู่ด้วยการบอกว่าลุงตู่เนี่ยอยู่มานานแล้ว แปด ปีแล้วไม่มีผลงาน แต่ผลปรากฏว่า เอฟ ซี ของลุงตู่ทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนออฟไลน์มือคีย์บอร์ดออนไลน์มีทั้งนักวิชาการผู้นำทางความคิดแล้วก็ดิจิทัลอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเนี่ย รวมถึงฝ่ายประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานราชการต่างๆก็พากันออกมาเผยแพร่ผลงานของลุงตู่กันอย่างหลากหลายรูปแบบในหลากหลายช่องทางของการสื่อสารด้วย ก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับรู้นะครับว่าผลงานของลุงตู่ทั้งมิติของการแก้ปัญหาทั้งมิติของการพัฒนาเนี่ยนอกจากจะเป็นการเผยแพร่ผลงานของลุงตู่แล้วเนี่ยนะครับ ยังสามารถที่จะแก้ข้อกล่าวหาของฝ่ายตรงกันข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็มีประสิทธิผลอีกด้วยนะครับ ในครั้งนี้ก็เช่นกันคุณผู้ฟังที่รักครับ อาจารย์เสรีบอกว่าในครั้งนี้มีการจัดการประชุมเอเปกเนี่ย ก็ยังมีขบวนการเดิมนะครับที่พยายามจะทุบลุงตู่หาว่าเราเนี่ยไม่มีความพร้อมบ้าง เราจัดได้ไม่ดีบ้างจัดได้ไม่เท่ากับสมัยทักษิณบ้างเราจะไม่ได้ประโยชน์อะไรบ้าง เรื่องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วย บี ซี จี โมเดลเป็นเรื่องที่ไม่เข้าท่าบ้างไม่ควรจะนำมาแสดงวิสัยทัศน์ของไทย ในการประชุมครั้งนี้บ้าง ข้อกล่าวหาทั้งหมดเนี่ย โดนตีตกไปหมดทุกเรื่องแหละครับมีผู้คนหลายฝ่ายที่น่าเชื่อถือทั้งนักวิชาการทั้งสื่อมวลชนทั้งผู้นำความคิดแล้วก็บรรดาดิจิทัลอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเนี่ยเขาช่วยกันอธิบายจนกระทั่งกระจ่างแจ้งส่งผลให้คนที่ไม่รู้หรือว่าไม่เคยสนใจเนี่ย เขาก็ได้รู้กันแล้วก็หันมาสนใจสิ่งที่จะเกิดขึ้นและสิ่งที่ประเทศไทยจะได้รับจากการประชุมเอเปกในครั้งนี้มากขึ้น เห็นไหมครับประชาชนเนี่ยเห็นแล้วว่าคนที่ตั้งใจแซะคนที่ตั้งใจจะแขวะจะด่าด้อยค่าลุงตู่เนี่ยเป็นพวกที่หาเรื่องสร้างเรื่องเท็จสร้างวาทกรรมลวงมาด้อยค่ารัฐบาลมาประณามลุงตู่แบบที่ไม่สนใจ ว่าการกระทำนั้นเนี่ยมันจะเป็นการหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อตั้งใจจะด้อยค่าลุงตู่แต่สุดท้าย ก็หนีไม่พ้นด้อยค่าประเทศตัวเองนะครับ ข้อความที่เป็นเท็จมันก็มีพฤติกรรมเป็นพวกชังชาตินั่นแหละครับ ทีนี้มหาอะไรที่เป็นแก่นสารมาจัดการกับลุงตู่ไม่ได้แล้วเนี่ย ก็จะใช้จอบใช้เสียมหาทางที่จะแซะให้ลุงตู่เนี่ยหน้าหงายให้ได้เรียกว่าทำกันเป็นขบวนการเลยนะครับทั้งนักการเมืองทั้งนักวิชาการทั้งสื่อมวลชนทั้งคนที่ชุมนุม แล้วก็บรรดาคีย์บอร์ดทั้งหลายบางเรื่อง แสดงความโง่ครับ บางเรื่องก็แสดงความชั่วนี่แหละครับในการแสดงออกเรียกว่าเป็นการกระทำของคนที่เห็นแก่ตัวนะครับ บางคนเนี่ยก็คิดแต่เรื่องของผลประโยชน์ทางการเมืองบางคนก็รับงานมาป่วนแล้วก็คิดถึงแต่ผลประโยชน์ทางการเงินที่จะรับแค่นั้นเอง ไม่เคยคิดเลยนะครับว่าสิ่งที่ตนเองทำไปเนี่ยมันจะส่งผลเสียกับประเทศชาติยังไง มันจะเป็นการทำลายโอกาสของประเทศไทยที่จะได้รับประโยชน์จากการประชุมในครั้งนี้ยังไงไม่เคยคิดเลย แต่เอาละครับการกระทำของเขาเนี่ยมันก็กลายเป็นการทุบกระท้อนขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าทุกเรื่องที่พวกเขาพยายามจะแซะเพื่อด้อยค่ารัฐบาลเนี่ยปรากฏว่ามีการชี้แจงออกมาอย่างกระจ่างแจ้งเรื่องที่ประชาชนไม่รู้ และไม่เคยสนใจก็ได้รู้ได้สนใจกัน นอกจากประชาชนจะได้รับข้อมูลเรื่องการทำงานของรัฐบาลและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายแล้วเนี่ยนะครับ ประชาชนยังรู้ด้วยนะครับว่าประเทศไทยเราได้อะไรจากการจัดงานในครั้งนี้บ้าง ซึ่งถ้าหากว่าจะมีการประเมินผลลัพธ์ของการจัดประชุมครั้งนี้เพียงแค่วันเดียวเนี่ยนะครับ เราก็ได้เห็นประโยชน์มหาศาลครับทั้งด้านของการประชาสัมพันธ์ประเทศการนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเรา ทั้งเรื่องของอาหารเรื่องของการจัดดอกไม้เรื่องของน้ำสมุนไพรเรื่องของการนวดเรื่องของการจัดการแสดงเรื่องการจัดงานแสงสีเสียงแล้วก็ด้านอื่นๆที่แสดงความสามารถในการสร้างสรรค์ของคนไทยที่ทำให้ผู้ที่มาเยือนเนี่ย มีความประทับใจแล้วก็ชื่นชมกัน จำนวนคนที่มาร่วมประชุมของแต่ละคณะเนี่ยนะครับ ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยมีรายได้จากการท่องเที่ยวอย่างมหาศาลทีเดียวนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มากันแค่หลักสิบนะครับแต่มากันเป็นหลักร้อยหลักพันมีการคาดการณ์กันว่าประเทศไทยเนี่ย จะมีรายได้จากการท่องเที่ยวในครั้งนี้เป็นหมื่นล้านนะครับ และก็ยังจะทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ย ได้ประโยชน์กันอย่างถ้วนหน้าที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ คือได้โอกาสในการที่จะแสดงตนเป็นเจ้าภาพที่ดีด้วยยิ้มสยามเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเราแน่นอนครับ ยิ้มสยามย่อมสร้างชื่อเสียงของความเป็นเจ้าภาพได้ดีที่สุดนะครับได้ดีกับประเทศไทยด้วยเป็นการดึงดูดให้การประชุมนานาชาติอื่นๆเนี่ยให้ความสนใจที่จะมาจัดการประชุมกันขึ้นในประเทศไทย เรียกว่าเป็นการสนับสนุนอุตสาหกรรม ไมซ์ ซึ่งเป็นตัวย่อมาจากคำว่า Meeting Incentive Convention Exhibition and Events ที่เป็นความพยายามของประเทศไทยที่ต้องการจะเป็น ไมซ์ City ระดับชั้นนำของโลก การประชุมทวิภาคีกับประเทศเวียดนามเนี่ย คุณผู้ฟังที่รักครับเกิดข้อตกลงที่จะมีความร่วมมือกันหลายด้านนะครับวันเดียวเท่านั้นนะครับเราก็ได้ประโยชน์อย่างชัดเจนแล้วและก็มากมายขนาดนี้แล้วเนี่ยก็คงจะรู้กันแล้วนะครับลุงตู่เนี่ย เป็นกระท้อนครับกระท้อนที่ยิ่งทุบก็ยิ่งหวานนะครับขอบอกครับขอบอก